<laughs> นำทีมน้องบองปล้นบ้านคนอื่นระเบิดระเบิดระเบิดอ้ายระเบิดอยู่ไหนวะ หาระเบิด เฮ้ยทันไหมทันไหมจึ๊บจึ๊บเฮ้ยเป็นบอมบอมบอมปรึบปรึบว้ายโดนแบนเฮ้ยเจ้าของบ้านมาแล้วเฮ้ยแต่เจ้าของอยู่นะแต่ก็ช่างเจ้าของเถอะไปไอ้โดนแบนเอาหลบหลบบ้านคิดว่าโดนแบน <laughs> ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนหมุนรอบตัวเขากันว้ายโทมัสโดนจับแล้ว ทำไม ทำไม นี่มันไม่ใช่เรือดำน้ำนะลูกไม่ใช่เรือดำน้ำโทมัสขึ้นรถเร็ว ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะคุ้นเคยคุ้นเคยมากๆเลยนะคะชื่อ map ว่า Brookhaven นั่นเองค่ะทุกคนมี เอฟ ซี ขอมาเยอะมากเลยนะคะว่าอยากให้ริต้าไปปล้นบ้านคนอื่นอีกนะวันนี้พี่ริต้านะคะก็เลยเอ่อรวบรวมนะคะเป็นแก๊งน้องบองนะคะก็จะประกอบไปด้วยน้องเทนนิสนะคะน้องไอด้าน้องไวไมค์น้องโทมัสแล้วก็พี่ริต้าเนี่ยเรานะคะจะดีมทีมนะคะเพื่อจะไปปล้นบ้านกันนะคะเราจะเป็นแก๊งน้องบองนะคะทุกคนยังไงก่อนที่จะไปดูนะคะพี่ริต้าฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าก่อนนะโอเคค่ะงั้นเราไปดูกันเลย ตื้อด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 ื้อ ดื้อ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  เออนี่เขาจะพาเราไปไหนเขาจะพาเราตุยอ๋อนี่ไงเขาจะพาเรามาสร้างบ้านแล้วเขาก็จะปล้นบ้านเราเราก็ปล้นเราก็ปล้นกลับเลยสิคะ <laughs> นี่ไงนี่ไงเขานี่ไงเขาจะสร้างบ้านแล้วเราเข้าไปปล้นบ้านเขากันเถอะอุ้ยเขาเขาเขาแบนเราไม่ทันหรอกทุกคนเตรียมตัวทุกคนเตรียมตัวตู้เซฟอยู่ไหนเข้าบ้านได้หรือยังประตูบ้านอยู่ตรงไหนก่อนเฮ้ยเขาล็อกบ้านเฮ้ยนี่ไงเขาเปิด ตู้เซฟอยู่ไหนขึ้นไปข้างบนโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่เหรอระเบิดระเบิดระเบิดอ้ายระเบิดอยู่ไหนวะ หาระเบิด เฮ้ยทันไหมทันไหมจึ๊บจึ๊บเฮ้ยเป็นบอมบอมบอมปรึบปรึบว้ายโดนแบน เฮ้ยเหมือนเขาซื้อบ้านใหม่หรือเปล่าเราต้องไปเยี่ยมไหมเขาเปลี่ยนบ้านใหม่ใช่หลังจากที่เราไปปล้นมาครั้งที่แล้วเราก็จะไปปล้นอีกรอบนึงอ้าฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยแต่เขาอาจจะล็อกบ้านไว้หรือเปล่าเขาคงไม่พลาดแล้วไหมอุ้ย อุ้ยเขาล็อกบ้านอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เอฟ ซี เอฟ ซี หรือโจรนะ เฮ้ยเฮ้ยบ้านบ้านหลังนี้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าได้หรือเปล่า เฮ้เฮ้เฮ้ขอเข้าไปได้ไหมขอเข้าไปได้ไหมตอนนี้พี่ต้าอยู่หลังบ้านโอ้ยเขาเป็นคนรัสเซีย คุยยังไงให้รู้เรื่องเฮ้ยเขาเปิดให้เข้ามาแล้ว เฮ้ยตู้เซฟอยู่ไหนใช่ใช่ใช่เราเราเคยปล้นบ้านตรงนี้มาแล้วโอเคพร้อมนะหนึ่งสองสามปุ๊บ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 ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากรีบเก็บเงินรีบเก็บเงินเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราหนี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 เราเดี๋ยวฮ่าฮ่าฮ่าเขาแบนเราไม่ทันด้วยฮ่าฮ่า ไม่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 เก็บเงินได้ไปโอ้เอา เอาไปยิงเขาด้วย เฮ้ยพี่ต้านอนแล้วเข้าตรงนี้ไม่ได้อะทุกคนช่วยด้วยทำไงดีอะ เฮ้ยเข้ามาได้แล้วเข้ามาได้แล้วเฮ้ยตู้เซฟอยู่ไหนเฮ้ยดูดูดูต้นทางให้ด้วยค่ะให้ให้ เอฟ ซี ดูต้นทางเฮ้ยหาตู้เซฟไม่เจอเฮ้ยนี่มันห้องน้ำเดี๋ยวนะส่วนใหญ่ตู้เซฟจะอยู่ข้างบนอยู่ใต้สไลเดอร์ใต้สไลเดอร์ใต้สไลเดอร์พี่ต้าเจอแต่เตาอบอะเทนเทนเทนนี้เจอไหมอะไม่เห็นไม่เห็นตู้เซฟเลยเขาจะมาแล้วหรือยังเนี่ยตู้เซฟอยู่ไหนเฮ้ยเจ้าของบ้านมาแล้วเดี๋ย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 วพี่ต้าปลอมตัวก่อนปลอมตัวพี่ต้าปลอมตัวเขามาแล้วอ้าวโดนแบนแน่เลยโดนแบนแน่เลย อยู่ไหนตู้เซฟอยู่ไหนหาไม่เจอพี่ต้าจะโดนแบนก่อนไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครไออันนี้ใครอันนี้ใครอ๋อเทนนิสเนี่ยเทนนิสเทนนิสเข้ามาได้แล้วเทนนิสเทนนิสไปนี่ไปโอ้ยเฮ้ยนี่อ๋อตรงนี้ อ๋อที่รับที่รับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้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 แล้วปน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 เลยปนเลย เรียบร้อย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  เย่ ไปไปไปเราเราเราออกออกยังไงดีเทนนิสโอเคมาแล้วค่ะเขาเขาเข้าเข้าได้ไหมโอเคก็กดเตียงให้หน่อยค่ะเตียงเตียงเอาเตียงให้หน่อยโอเค โอเค อึ๊บไม่ได้ ขออีกรอบ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้าต้องทำตัวให้มันปกติก่อน เออเป็นหนึ่งอันนี้ อึ๊บโอเคได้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  <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ตู้เซฟอยู่ไหนตู้เซฟอยู่ไหนไอด้าไอด้าปึ๊บอ๋อกดลิฟต์กดลิฟต์โอเคปึ๊บโอเคขึ้นมาแล้ว อยู่ไหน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 ไอด้าอยู่ไหนก่อนโอเค โอเคระเบิดเลยเจ้าของบ้านมาเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดระเบิดระเบิดแล้วรีบเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินเก็บแล้วใช่ไหมโอเคเก็บแล้วออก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 ไอ้ลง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 เอาออกไปไม่ได้อะออกออกไปไกลโอ้ยออกไปไม่ได้ตัวตัวอ้วนโอเคโอ้ออกมาได้แล้วโอ้ย แล้ว หลังที่ยี่สิบสี่มาใหม่โอเคไปหลังที่ยี่สิบสี่มาใหม่ ปุ๊บไป อาฮ่ายี่สิบสี่โอ้ยเขาไม่ได้ล็อกบ้านด้วย เฮ้ยจะโดนแบนไหม เฮ้ยตู้เซฟอยู่ไหนตู้เซฟตู้เซฟตู้เซฟด้วยตู้เซฟตู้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 เซฟโอ้โหปล้นบ้านตำรวจนี่ไงตู้เซฟเจอแล้วเจอแล้ว ระเบิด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 เอาเงินเอาเงินโอเคโอเคได้เงินแล้วได้เงินแล้วเขาแบนไม่ทันหรือเปล่าอุ้ยไม่รู้จะเอาไงโอ้ยพีต้าออกมาหลบในห้องน้ำพีต้ามาอยู่ในห้องน้ำออกไปบ้านไม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึงประตูบ้านอยู่ไหนประตูบ้านไม่โดนไม่โดนเอ้ยออกจากบ้านไม่ได้ใช่ไหม ออกจากบ้านไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ ออกจากบ้านไม่ได้ เออเดี๋ยวไปอยู่ไปไปไปอยู่บ้านอื่นแล้วกัน <laughs> เอามาแล้ว <laughs> ได้เงินมาแล้วค่ะอ่าฮะแป๊บนึงแป๊บนึงมีมีมีเพื่อนบ้านใหม่มาอีกไหมคะ หลังที่สิบเอ็ดมาใหม่เหรอหลังที่สิบเอ็ดมาใหม่ หลังที่สิบเอ็ด เดี๋ยวหลังที่สิบเอ็ด <laughs> แต่เจ้าของอยู่นะแต่ก็ช่างเจ้าของเถอะไปไปไปหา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 ตู้เซฟอยู่ไหนหาตู้เซฟเอ้ยโดนแบนโอ้ลบบ้านออก <laughs> เจ้าของลบบ้านออกเพราะเราเป็นแก๊งแก๊งอะไรวะแก๊งกระบองเพชรถ่ายตังแก๊งน้องบองถ่ายตัง มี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 ใครสร้างใหม่ไหมเฮ้ยเหมือนหลังนี้เขากำลังสร้างหรือเปล่าเฮ้ยหลังสิบหกหลังสิบหกสิบหกกำลังสร้างหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยบ้านกำลังก่อตั้ง ไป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 ก่อนที่เขาจะล็อกบ้าน <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหน ตู้เซฟตู้เซฟอยู่ไหน <laughs> ตู้เซฟ ตู้เซฟอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาเงินเอาเงินเอาเงินเก็บเก็บเก็บเงินมายังไปไปไปเร็วๆก่อนโดนแบน ออกออกยังไงเก็บเก็บเงินมาเก็บเงินมาแล้วใช่ไหม เอาเก็บเงินมาแล้วโอเคโอเคโอเค โอเค เย่รอดรอดรอด อ้าวโอ้แบนฉันไม่ทัน <laughs> มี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 หลังมีหลังไหนเกิดใหม่ไหมคะ Don't worry girl they rob my house too อ๋อ อ๋อไม่ต้องกังวลนะพวกเธอไม่ต้องกังวลนะพวกเขาปล้นบ้านของฉันเหมือนกัน <laughs> สิบเก้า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  เจ้าของบ้านอยู่ไหน <laughs> เดี๋ยว เราเราทำไงดีเออเราหน้าหนาพอไม่เป็นไรไปเราหน้าหนาแล้วหนาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแบนไอ้ ตู้เซฟอยู่ไหนหาตู้เซฟเร็วตู้เซฟอยู่ข้างล่างเหรอเฮ้ยโดนแบนแน่เลยไอ้พี่ริต้ายังไม่โดนแต่กำลังจะโดนในไม่ช้าตู้เซฟอยู่ไหนตู้เซฟอยู่ไหนหาไม่เจอตู้เซฟอยู่ไหนชั้นล่างชั้นล่างอยู่ไหน <laughs> พี่ริต้ากระโดดอยู่โทมัสโทมัสอยู่ไหนนะว่าแล้วเหรอโอเคว่าแล้วใช่ไหมเฮ้ยแป๊บนึงแล้วประตูทางออกอยู่ไหน ไอ้โดนแบนเอาหลบหลบบ้านคิดว่าโดนแบน <laughs> หมดแบบใครที่ใครที่เล่นอยู่ไม่สงบสุขแน่นอนนี่ไงกุญแจมือมาเลยนี่ไงเขาบอกว่า what's your problem what's your problem robbing house they rob me <laughs> จูจูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนหมุนรอบตัวเขากัน ใช่ <laughs> เฮ้ยเขาบอกเขาจะจับเราใช่ปะโอเคโอเคไปขับรถหนีกัน เฮ้ยใครก็ได้สร้างรถหน่อยใครก็ได้สร้างรถใครก็ได้สร้างรถใครก็ได้โอ้โหรถนี่มันนั่งได้ไม่กี่คนไม่ใช่เหรอนั่งไม่หมดรถใหม่รถใหม่เร็วยังทันอยู่ เร็วๆไปหนีเขา ไม่ใช่ว่าเขานั่งมาด้วยนะไปไปเลย เร็วๆทุกคนเร็วขึ้นทุกคนเร็วขึ้นเฮ้ยเร็วขึ้น <laughs> ไอด้า ฮ้ยไอด้าจะได้ขึ้นรถตำรวจแล้วนะเฮ้ยเขาตามมาด้วยหรือเปล่า ไอ้ไม่ไปหนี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  เขาวิ่งตามไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไรขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเขาไม่ได้นั่งไม่ได้นั่งรถคันเดียวกันกับเราใช่ปะไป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 ให้ไกลที่สุดค่ะ <laughs> นำทีมน้องบองปล้นบ้านคนอื่นโอ๊ยมาเขามาอีกแล้วเขามาอีกแล้วไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถยังไงวะเนี่ยนั่งไม่ได้ไปไปไปเขาตามมา <laughs> จะปิดคลิปซะหน่อยปิดคลิปไม่ได้ไปไปก่อนเออ พี่ต้าอยู่ไหนโอ้ยพี่ต้านั่งส้วม <laughs> พี่ต้าไม่รู้นั่งอยู่ตรงส้วม <laughs> แย่มากเฮ้ยเขาเฮ้ยเขาตามเขายังตามอยู่เลยอ่ะเฮ้ยทำไมรถเขาขับเร็วกว่าเรา อันนี้ใคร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 เป็นคนขับโทมัสอ๋อโทมัสเป็นคนขับเหรอเฮ้ยไม่ใช่ใครเทนนิสเทนนิสขับเฮ้ยเขายังตามมาอยู่เลยอ่ะ ไม่เป็นไรหนีไปก่อนหนีไปก่อนนางแบบไม่ย่อท้อมากๆเลยเออเทนนิสขับไปเรื่อยๆ เอาไอ้รอโทมัสด้วยโทมัสโทมัสโทมัสล่วงโทมัสล่วงเทนนิสหยุดก่อนเทนนิสหยุดก่อนโทมัสล่วงรอโทมัสด้วย หยุดหยุดหยุดโอ้ยรถคว่ำไอ้อะไรกันนี่มันเวรกรรมตามสนองหรือเปล่าโทมัสอยู่ไหนโทมัสขึ้นรถแล้วโทมัส โทมัสแล้วโทมัสแล้วไปรับเพื่อนไปรับเพื่อนก่อน ไปรับเพื่อนก่อน ว่าโทมัสโดนจับแล้ว โทมัส โทมัส นี่มันไม่ใช่เรือดำน้ำนะลูกไม่ใช่เรือดำน้ำโทมัสขึ้นรถเร็วโทมัสขึ้นมาเดี๋ยวนี้จอด เร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจจะขึ้นมาก่อนเร็วไปเร็วโอเคไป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  ไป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  หนีตำรวจโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการปล้นบ้านเล็กๆน้อยๆกับแก๊งกระบองเพชรนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปเนี้ยก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้พี่ต้าทำอะไรในแมป Brookhaven อีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะแล้วเดี๋ยวพี่ต้าจะมาทำให้นะคะตอนนี้พี่ต้าก็คือสังคมวุ่นวายมากนะคะหนีตำรวจนะคะฝาก ไอ จี พี่ต้าด้วยนะทุกคน rita underscore kitcat นะคะแล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะคะเพื่อให้ติดตามข่าวสารว่าพี่ต้าเล่นกี่โมงนะคะน่าจะได้เข้ามาเล่นด้วยกันนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายโอ้ยวุ่นวายไม่ไหว